สวัสดีครับ หมูมาแชร์วันนี้จะมาแชร์เทคนิคการถ่ายรูปไฟที่เป็นเส้นยาวๆด้วยตัวโหมดโปรนะครับ ก่อนอื่นเข้ากล้อง เสร็จแล้วเลือกหัวข้ออื่นๆ จากนั้นไปที่โปรนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาตั้งค่า ไอ เอส โอ กันก่อนนะครับ โดยในสถานการณ์แบบนี้ผมจะเลือกไปที่ ห้าสิบ ต่อมา Shutter Speed อันนี้แล้วแต่สถานการณ์เลยนะครับ ว่าเราต้องการจะวาดไฟเป็นรูปอะไร แล้วก็ลองกะเวลาดูครับว่าสิ่งที่เราวาดอ่ะใช้เวลาไปสักประมาณกี่วินาทีนะครับ ตัวนี้สามารถตั้งสูงสุดได้ สามสิบ วิเลยละครับ แต่ความเป็นจริงแล้ว สามสิบ ดูจะนานเกินไปนะครับ ภาพของผมเมื่อกี้ลองซ้อมวาดดูแล้วใช้เวลาประมาณ สี่ วินาทีนะครับ และโหมดนี้สิ่งที่ต้องมีคือ หนึ่ง เลยขาตั้งกล้องครับ หรือวางกับพื้นหรืออะไรก็ได้นะครับ ที่นิ่งที่สุด ไม่อย่างนั้นภาพจะออกมาเบลอแล้วครับ ในฉากนี้ผมเตรียมพลุไฟมานะครับ แล้วก็ให้น้องถืออยู่ด้านหลัง ส่วนผมถือสมาร์ทโฟนไว้ตรงด้านหน้านะครับ ตั้งหน้าจอเป็นสีแดงหรือกับสีม่วงนะครับ พอถ่ายปุ๊บยืนนิ่งๆไว้เลยนะครับ ตั้งเวลาถ่ายไว้ สอง วินาที เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ อยากจะลองถ่ายดูก็ลองปิดไฟในห้องให้มืดเลยนะครับ ตั้งค่าแบบที่ผมบอกไว้ แล้วก็ใช้ตัวแฟลช แอล อี ดี จากไฟสมาร์ทโฟนลองส่องวาดเป็นรูปดาวเป็นรูปวงกลมดูก็ได้นะครับ หวังว่าเนื้อหานี้จะมีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันอีกที อี พี หน้า อี พี นี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ